สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะ คลิปนี้พามาชมเจ้า Yamaha X-Max สีแดงคันนี้นะครับผม อ่ารถสวยๆของแต่งครบๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวดูเลขไมล์ฮะกุญแจเป็น keyless นะครับผมกุญแจเป็น keyless นะ อ่ะไมล์หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย เจ็ดสิบห้ากิโล อ่า เดี๋ยวฟังเสียงนะฮะ อันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ อ่า เสียงก็ประมาณนี้นะ ล้อมันลอยนะฮะ เวลาบิดแล้วมันก็จะสะดุดนะครับ เพราะ เอ บี เอส มันตัดนะ คันนี้นะครับ คันนี้นะ X-Max X-Max สามร้อย สีแดงคันนี้นะครับ รถปียี่สิบเอ็ดนะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ อ่า ถ้าซื้อสดนะครับ ผมลดให้ก่อนเลย หกพัน นะคะ ลดให้ก่อนเลยนะ หกพัน เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ของแต่งเราให้ครบๆแบบนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแม็กเดิมนะครับ แม็กเดิมทำสีนะครับ แล้วก็แบริ่งเจาะตรงนี้นะครับ ติดสติกเกอร์ของล้อ โอ แซด นะฮะ อ่า สวยๆแบบนี้นะฮะ ไม่มีรอยนะครับ อ่า ชุดสีแบริ่งสวยๆแบบนี้นะฮะ ท่อเดิมนะครับ ไม่ดังนะครับ โช้คหลังเป็นโอลินนะครับ โช้คคู่นะฮะ สวยๆแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวดู ผมชอบ X-Max อย่างหนึ่ง เพราะมันเก็บของได้เยอะมากฮะ อยู่บอกเขาใหญ่มาก ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ เจ้า Yamaha X-Max สามร้อย สีแดงปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ คันนี้ขาย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะฮะ ซื้อสดลดก่อนเลยนะครับ หกพัน เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้ายังไม่พอใจมาต่อรองหน้าร้านได้นะครับ เดี๋ยวผมลดให้อีกนะครับ ก็สำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด นะครับ แล้วก็แอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เช่นกันครับ ผมเซลล์หยกครับ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านนะฮะ เกี่ยวกับการออกรถก็ลองทักมาดูครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ